สนับสนุนความหลอนโดย พีเมดคลินิกเสริมความงาม ที่ทำให้คุณสวยและมั่นใจขึ้น ในแบบที่เป็นคุณ คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ ชื่อเรื่องว่าแรงสาป มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ 15 ปีก่อนนะครับ คนที่ส่งเรื่องมาเขาชื่อว่าน้องแอนนา นะครับผมเนี่ยทุกเพศทุกวัยเลยที่ส่งเรื่องมานะครับ น้องแอนนานะครับย้อนไปตอนนั้นเนี่ยเมื่อ 15 ปีก่อนเนี่ยอายุได้ 18 ปี นะครับ น้องแอนนานะครับเป็นลูกครึ่งนะคุณแม่เป็นคนไทยนะครับคุณพ่อเป็นคนเกาหลีนะฮะแต่ว่าเขาเองเนี่ยมาใช้ชีวิต ในกทมนะครับ แล้วน้องเองก็เรียนโรงเรียนนานาชาติครับ นะเรียนนานาชาติแล้วก็ในสมัยหนึ่งนะครับในเมื่อ 15 ปีก่อนเนี่ย ต้องบอกว่าการที่เข้าไปเรียนโรงเรียนแบบนี้นะครับ มันจะเป็นโรงเรียนประจำ บางโรงเรียนก็ไม่ใช่เป็นประจำฮะก็กลับบ้านเองอะไรเองแต่บางโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีแบบโรงเรียนประจำ โรงเรียนหญิงล้วนอะไรประมาณนี้ครับก็จะมีแบบนั้นนะครับ ตัวแอนนาเองก็เข้าไปเรียนหนังสือนะครับโดยมีคุณพ่อเป็นคนเกาหลีคุณแม่เป็นคนไทยก็ใช้ชีวิตอยู่ในกทมณตอนนั้นครับก็เริ่มจะโตแล้ว นะครับหลังจากที่เรียนม.3 ขึ้นม.4 เนี่ย นะครับเขาก็ได้ไปพักที่โรงเรียนประจำ นะครับก็เข้าไปอยู่ในหอนะครับเป็นโรงเรียนคริสต์นะครับเข้าไปอยู่ในหอ ตอนนั้นเองเนี่ยน้องแอนนาเองก็มีรูมเมทนะครับเพราะการที่ไปอยู่แบบนี้เขาจะมีรูมเมทมีเพื่อนร่วมห้อง ตอนนั้นนะครับก็เหมือนกับกึ่งจับฉลาก ในการที่จะมาอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะครับ ก็จับฉลากได้ไปเจอกับน้องคนหนึ่งนะครับชื่อว่าน้องโม นะครับน้องโมเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นลูกครึ่งอินโดนีเซีย นะเขาว่าอย่างนั้นนะครับก็ได้มาอยู่ด้วยกัน2คนเป็นผู้หญิงรุ่นเดียวกัน ก็พูดคุยกันอะไรกันก็สนุกสนานกันไปนะตามภาษาของเด็กนักเรียนที่เข้ามาเรียนหนังสือนะครับอย่างนั้น หลังจากนั้นนะครับเพื่อนร่วมห้องเนี่ยนะครับในการที่ทั้งร่วมห้องในการเรียนร่วมห้องในการที่พักอาศัยอยู่ด้วยกันด้วยนะครับ สิ่งที่ผู้หญิงเขาก็คุยกันเป็นเรื่องปกติครับก็คุยในเมื่อเราได้มาเจอกันนะครับตอนม.4 นะม.4 ครับก็ได้มาคุยกันอะไรกัน สิ่งหนึ่งที่ตัวแอนนาเนี่ยบอกว่า น้องโมเนี่ยเป็นเด็กแปลกๆนะครับตามที่แอนนาสังเกตดูเนี่ยโมเนี่ยเป็นเด็กแปลกๆนะครับ สิ่งที่โมทำเนี่ยนะครับบางครั้งบางหนเนี่ยก่อนที่เขาจะนอนนะตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นเตียงคู่ นะปกติจะเป็นเตียงเป็นชั้นๆนะครับตามที่นะครับแต่ตัวของแอนนาบอกว่าไม่อยากจะอยู่เตียงแบบนั้นเพราะเวลาที่คนข้างบนเนี่ยขยับตัวเนี่ยข้างล่างเขาขยับด้วยหนูนอนไม่หลับ นะครับหนูก็เลยบอกขอเป็นเตียงคู่แล้วกัน นะครับและตรงกลางเนี่ยก็จะมี คล้ายๆว่าเป็น โคมไฟเนี่ยตั้งอยู่ นะคล้ายๆเตียงโรงแรมเนี่ยครับแต่ว่ามันเป็นเตียงคู่ห่างกันหน่อย สิ่งที่ตัวของโมเนี่ยเวลาจะนอนเนี่ยครับ โมจะ ถ้าใช้เป็นภาษาพุทธบ้านเราก็จะเรียกว่าสวดมนต์ถูกไหมครับ แต่โมเองนะครับไม่ได้สวดแบบ คนพุทธแบบบ้านเรา เขาจะเอามือเนี่ยครับไปแตะที่หน้าผาก นะแล้วเขาก็ท่องอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นเสียงที่น่ากลัวพอสมควรพี่เนตร หนูได้ยินครั้งแรกหนูก็ตกใจนะ ครับขนาดว่าหนูใส่หูฟังนอนเนี่ย เสียงเนี่ยมันยังได้ยินผ่านหูฟังเข้ามาหนูก็เลยตกใจว่า เฮ้ยโมเป็นอะไรหรือเปล่า นะครับทำไมเด็กวัยนี้นะครับจะต้องมานั่งเข่งกับสิ่งที่ตัวเองทำแบบนี้แล้วทำไมต้องแบบโอ้โหเข่งศาสนาสุดๆเลย นะครับซึ่งตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ถามนะว่าโมเนี่ยนับถือศาสนาอะไรอะไรไงครับในการที่เข้ามาเรียนนะครับมันเป็นการปรับตัวกันยังรู้จักกันไม่มากพอ นะครับทำความรู้จักกันเบื้องต้นว่าเธอมาจากไหนอะไรแค่นั้นเองนะครับไม่ได้พูดอะไรกันมากมาย แต่หลังจากที่อยู่กันไปสักพักเนี่ย ก็เริ่มจะคุยกันมากขึ้น จนวันหนึ่งครับตัวแอนนาก็เลยถามว่าโม เราถามจริงๆอ่ะทำไมเห็นโมเนี่ยสวดมนต์เข่งอะไรแบบนี้ ทำไมโมถึงขนาดนั้นเลยเหรอ โมบอกว่ามันก็มีที่ไปที่มาเยอะ เราเล่าให้ฟังก็ได้เธออยากฟังไหมล่ะ นะครับ ตัวแอนนาบอกว่าอยากฟังสิ แต่เรื่องนี้ นะ ฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการฟังแล้วกันนะ จะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้ก็แล้วแต่ นะครับ ตัวโมเองก็เลยเล่าว่า เขาเกิดมาเนี่ยที่ประเทศอินโดนีเซียครับ นะครับเขาเกิดมาในประเทศอินโดนีเซีย แต่เขามารู้ความต่างๆนานาเนี่ย เขาอยู่กับ วายู เนี่ยครับคือเป็นผู้หญิงนะครับแล้วสิ่งที่วายูทำเป็นประจำโดยที่ตัวของ โมเห็นเป็นประจำเนี่ยก็คือ วายูเป็นหมอผี ใช้คำว่าหมอผีได้เลย นะครับเวลาที่ คนอินโดนีเซียนะครับมีปัญหาเรื่องนี้ ก็มักจะมาหาวายู วายูจะเป็นคนทำพิธีให้ แล้วก็ขับไล่บางสิ่งบางอย่างเนี่ยออกให้เขา จากอาการป่วยบางคนป่วยติดเตียงมานานเป็น10 ปีเนี่ยฮะเป็น10 ปีเลยนะ ไปหาหมอมาทั่วหมดแล้วไปยุโรปก็ไป แต่สุดท้ายเนี่ยเขาพามาหาวายูเนี่ย วายูมาทำพิธีแล้วให้มานอนอยู่ที่นี่3 วัน 3 คืน ปรากฏว่าคุณลุงท่านนั้น นะไม่ถึงก็เดินได้แต่อาการดีขึ้นมากๆแล้วสิ่งที่วายูพูดเสมอว่าคนพวกนี้ มันถูกแฝง นะครับถ้าเป็นภาษาไทยบ้านเราก็คือเหมือนโดนปอบกำลังจะกินอยู่ นะครับแล้วมันก็มีพฤติกรรมแปลกๆนะบางคนกลางวันเดินไม่ได้กลางคืนลุกขึ้นมาวิ่งอะไรอย่างเงี้ย นะพฤติกรรมแบบเดียวกันกับประเทศไทยเราเลย นะครับตัวของโมก็เล่าว่าเขาเติบโตมาแบบนี้ แล้วก็มีวายูนี่แหละที่เป็นแม่ แต่ตอนหลังเนี่ยมารู้อีกทีว่าวายูเองเนี่ยครับ ไม่ได้เป็นแม่เขา พ่อกับแม่จริงๆเลยนะครับ เขาเอาวายูเนี่ยลอยน้ำมา เขาเอาตัวของโมเนี่ยลอยน้ำมาขอโทษนะครับ แล้ววายูเนี่ยไปเก็บ น้องโมเนี่ย มาเลี้ยงครับ นะณตอนนั้นโมตกใจนะกับสิ่งที่วายูพูดให้ฟังว่ามันจริงเหรอ ว่าเขาเองเนี่ยลอยน้ำมา วายูก็ยืนยันว่าจริง เพราะเธอตอนนี้อายุ12 ปีแล้ว เราควรจะพูดอะไรบางอย่างให้เธอเข้าใจ แล้วสิ่งที่เธอจะได้รับจากเรา คือสิ่งที่เรามีอยู่ นะครับตัวของวายูไม่สามารถมีลูกได้ ไม่สามารถมีสามีได้ไม่สามารถ ไปมีเพศสัมพันธ์กับใครได้ เขาต้องรักษาพรหมจรรย์แบบนี้เพราะสิ่งที่เขาเกิดมาเป็นการช่วยเหลือคน นะครับช่วยเหลือคนในการที่แบบไล่ขับไล่สัตว์ผีต่างๆถ้าวันใดที่เขาเกิดความรักกับใครนะครับหรือไปมีแฟนไปมีเพศสัมพันธ์กับใครวิชาพวกนี้มันจะเสื่อมลงหมดเลย นะครับเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วที่เขาจะถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับ โม นะครับ โมก็เลยถามว่าหนูอยากได้วิชานี้ แต่สิ่งที่หนูอยากรู้อีกอย่างหนึ่งคือ ทำไมหนูถึงถูกลอยน้ำมานะครับวายูก็เลยบอกว่ามันมีประเพณีหนึ่ง นะครับกับคนที่คลอดออกมาในวันเสาร์ นะครับแล้วถ้าเป็นภาษาไทยบ้านเราก็คือวันเสาร์นะ เดือนดับวันเดือนดับแล้วก็ตรงกับวันเสาร์วันเสาร์ราหูด้วยคลอดในวันนี้เวลานี้แล้วปรากฏว่าตัวของ โมเนี่ย คลอดในวันนั้นจริงๆนะครับแล้วชื่อโมเนี่ยมันแปลมาจากโมมกฮะ นะครับโมมกเนี่ยถ้าภาษาอินโดแปลว่าตัวซวยหรือปีศาจ ใครที่เกิดวันนี้ นะครับอันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะครับจากน้องแอนนะครับ เขาบอกว่าใครที่เกิดวันนี้ถือว่าเป็นตัวซวย นะบางคนเนี่ยเขาจะแบบพยายามไม่ให้ภรรยาเขาเกิดวันนี้ให้ข้ามไปอีกวันหนึ่ง นะครับแต่ตัวของโมเนี่ยเกิดในวันนั้น นะถามว่าวายูรู้ได้ยังไง นะครับวายูรู้นะครับเพราะว่าวายูเนี่ยไม่เชื่อเรื่องนี้ มักจะไปยืนอยู่บริเวณริมแม่น้ำ นะครับจะเรียกว่าเป็นคลองก็ได้ไม่ใช่เป็นแม่น้ำครับเป็นคลอง นะไปยืนตรงนั้นและในอดีตเคยมีเด็กลอยน้ำมาเหมือนกัน แต่เด็กคนนั้นเสียชีวิตแล้ว นะเขารู้เลยพอถึงวันนี้จะต้องมีคนเชื่อในเรื่องแบบนี้แล้วก็เอาเด็กเนี่ยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยลอยน้ำมานะครับแล้ววายูก็ได้เจอกับเด็กคนนี้ที่ชื่อโม นะเพราะทุกคนชื่อเดียวกันหมด คนที่เกิดวันนี้เขาจะให้นิยามชื่อนี้หมดเลยก็คือโมมกนะถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยด้วย นะครับมันแปลว่าตัวซวยหรือปีศาจอัปมงคลสิ่งไม่ดีเขาจะให้ชื่อโมมกหมดเลย นะเป็นภาษาอินโดนะครับแล้วเขาก็จะใส่เหมือนกระทง ลอยถามว่าลอยแล้วไปไหน นะครับบางคนที่แบบดวงซวย ก็จะรับเด็กคนนี้ เอาไปไว้กับตัวเอง แล้วครอบครัวนั้นก็จะเกิดความล่มจมชิบหาย ถามว่าผิดกฎหมายไหมผิดกฎหมายนะฮะ แต่ในสมัยนั้นนะเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงทำได้ นะครับเพราะตอนที่คุยกันเนี่ยนะครับมัน15ปีก่อน แล้วต้องย้อนไปถึงโมเนี่ย นะฮะตอนประมาณสัก7วัน5วันเนี่ยลองคิดดูมันย้อนไปกี่ปีฮะมันย้อนไปนานมากนะครับแล้วตอนนั้นที่คุยกันเนี่ยครับตัวของ โมเองอายุ18แล้วอะ14 15 16 17 18แล้วคุยกันนะ แสดงว่ามันย้อนไปนานมากครับเขายังมีประเพณีแบบนี้อยู่ ตอนนั้นครับโมบอกว่าได้ยิน ที่วายูพูดเนี่ย เขามีความรู้สึกโกรธนะ รู้สึกสะเทือนใจว่าทำไมเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เขาได้เกิดมาแทนที่จะมีครอบครัวอยู่กับพ่อกับแม่ทำไมต้องมาอยู่แบบนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีครับกับการอยู่ที่วายูก็รักนะครับเขาก็เป็นลูกที่เลี้ยงดูมาอย่างดีครับ เขาไม่ได้เงินได้ทองมาก็ส่งเสียให้เรียนต่างๆนานา หลังจากนั้นมาวายูครับก็รับ ถ่ายทอดวิชา ให้กับโม แล้วโมก็บอกว่าในสิ่งที่เขาได้รับมาเนี่ย มันคือสิ่งที่ดี เขาเป็นคนไม่เห็นผีมา12ปีครับ แต่หลังจากได้รับการถ่ายทอดจากวายู เขากลายเป็นคนเห็นผี พิธีกรรมที่วายูทำให้กับทุกคนที่เขาเดือดร้อนแล้วก็มาหาเขาเนี่ย นะครับ เวลาที่เขาไล่ผีออกเนี่ย ก่อนหน้านั้นก็เห็นไล่ธรรมดาไม่รู้จริงไม่จริงแต่ครั้งนี้กับการเห็นผีมันกลับเห็นร่างอีกร่างหนึ่งออกจากตรงนั้นนะครับแล้วตัวของวายูก็ไล่จับร่างร่างนั้น นะครับแล้วเขาถือว่าร่างนี้คือปีศาจ นะครับเขาก็ถือว่าไม่ใช่ผีชั้นดีอ่ะไม่ใช่ผีที่ดีนะครับควรจะต้องไปอยู่ใน นรกฮะ เขาจะทำพิธีส่งกลับไปนะครับที่ขุมนรกเลย เพราะพวกนี้นะครับเขาเชื่อกันว่ามันจะมีอยู่วันหนึ่งก็คือวันนี้แหละครับ นะครับวันที่โมเนี่ยเกิดมานี่แหละ เขาเรียกว่าวันประตูนรกเปิด มันจะมีสิ่งที่ไม่ดีออกมานะครับก็เช่นกันครับกับการที่เกิดขึ้นมา ก็เหมือนกันเหมือนประตูนรกเปิดแล้วก็ทำให้ผู้หญิงคนนั้นคลอดลูกออกมา เขาเชื่อว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มาจากขุมนรก เขามีความเชื่ออย่างนี้นะผมก็เพิ่งรู้ครับ หลังจากนั้นที่โมทำในสิ่งที่ตัวเอง นะครับคิดก็คือได้รับการถ่ายทอดจากวายู วายูก็บอกว่าต่อจากนี้ไปสิ่งที่คุณจะทำก็คือการช่วยเหลือคน นะครับนะแล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือเขาจะส่งเรียนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่สิ่งที่ตัวของโมคิดมาเสมอว่า อยากรู้ว่าพ่อแม่ทั้งคู่นั้น เป็นใครฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนก็เป็นฮะในการที่เราเกิดมาแล้วเราไม่ได้เจอพ่อแม่เราก็ยังอยากรู้ว่าพ่อแม่เราเป็นใครมา ตัวโมเองนะครับพยายามสืบหา แบบลับๆนะครับไม่อยากให้วายูรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นเนี่ยนะครับ กำลังจะตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงกลัวว่าวายูจะเสียใจครับ หลังจากที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาต่างๆนานานะครับก็กลายเป็นคนที่เรียกว่ามีอะไรบางอย่างติดตัวมานะครับหลังจากที่เข้ามาเรียนในตัวเมืองนะ ในตัวเมืองครับเขาพยายามถามหาสายน้ำเส้นนี้ ที่วายูครับไปรับเข้ามาจากสายน้ำเส้นนี้ แล้วก็เชื่อกันว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ย นะครับน่าจะเป็นคนที่อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ เพราะเอาเขาลอยมาถูกไหมครับแล้วกระแสน้ำเนี่ยมันเชี่ยวมันพัด ปกติแล้วถ้าเกิดเป็นเด็กปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าสายน้ำมันแรงๆเนี่ยมันอาจจะพัดพลิกคว่ำไปแล้วก็เสียชีวิตไปใช่ไหม แล้วจากที่วายูไปรับมาแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่ไม่ไกลอย่างที่เขาอยู่แน่ๆเขาก็พยายามตามหานะครับสืบค้น จนวันหนึ่งครับ เขาไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง นะครับลองนึกภาพนะเด็กอายุ13นะครับ ไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง นะครับพอไปที่หมู่บ้านแห่งนี้เขาก็เดินไป แล้วเขาก็ไปดูว่าเอ้ยนี่มันคืออะไรอะไรยังไงครับจนวันหนึ่งเขาได้ไปเจอกับดากู ดากูเนี่ยเป็นหมอผีที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ นะเรียกว่าหมู่บ้านหมอผีเลย คล้ายๆกับวายูเลยใครที่มีเรื่องราวอะไรต่างๆก็มักจะมาให้ดากูช่วยแต่ดากูมันต่างกับวายูก็คือดากูเป็นสายมืดนะ ไม่ได้เป็นสายแก้ช่วยเหลือคน เป็นสายมืดนะครับทั้งช่วยทั้งทำนะวันนั้นดากูครับเดินมาผู้ชายนะอันนี้เป็นผู้ชายนะครับเดินมา แล้วมาเจอกับตัวของโม ดากูก็เลยมองหน้าโม ดากูบอกว่า นี่คือเด็กคนหนึ่งที่โมมก ตอนนั้นตัวของโมก็ตกใจว่าไอ้คำว่าโมมกเนี่ยมันหมายถึงตัวซวย แล้วหมอผีท่านนี้ก็พูดว่าเด็กคนนี้รอดมาได้ยังไงเด็กคนนี้คือเด็กปีศาจ ไม่สมควรอยู่บนโลกใบนี้ก็เป่าประกาศให้คนรู้เลยว่า ไอ้เด็กคนนี้มันคือโมมกอะณตอนนั้นตัวของโมก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรเกิดขึ้น แล้วก็มีชาวบ้านที่ยืนอยู่บริเวณนั้น เขาก็มามุงดู แล้วมันก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง เดินออกมา แล้วสามีภรรยาคู่นี้เขาก็มาสะกิดตัวน้องโม แล้วเขาก็ถามว่า หนูอายุเท่าไหร่แล้ว โมก็บอกว่าอายุ12ย่าง13หนูเกิดวันนั้นเหรอ โมบอกใช่ หนูเกิดวันนั้น หนูแค่มาที่นี่เพราะอยากรู้ว่าใครคือพ่อแม่ของหนู สองคนเนี่ยมองหน้ากัน นะครับแล้วสิ่งที่มันทำแล้วก็เป็นหลักฐานยืนยันเพราะว่าชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นน่ะ พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ผู้หญิงคนนี้หน้าตาเหมือนพ่อเลย นะครับหน้าตาเหมือนละไม้คล้ายพ่อเลยครับเพราะว่าดูจากใบหน้าดูจากท่าทางดูจากรูปทรงใบหน้าเหมือนพ่อเลย นะครับ คุณผู้หญิงคนนี้ที่เป็นภรรยาเขาก็มองหน้าสามีเขา แล้วสามีเขาก็พูดกับภรรยาเขาบอกว่า นี่คือลูกของเรา ภรรยาก็บอกว่าใช่ นี่คือลูกของเรา นะครับแล้วสองคนสามีภรรยากำลังจะเข้าไปกอดนะ ปรากฏว่าหมอผีดากูเนี่ย พูดออกมาว่า มึงอย่าไปกอดมัน เพราะไอ้ตัวนี้มันคือโมมกมันคือตัวซวยมันคือปีศาจ มันคือเด็ก ที่เรียกว่าอัปมงคล เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ถ้าย่างก้าวไปที่ไหน หมู่บ้านแถวนั้นจะเกิดความชิบหายจะเกิดความเดือดร้อนต่างๆนานาณขณะนั้นครับตัวของโมก็แบบรู้สึก นะสะอึกในใจ แล้วก็บอกว่าดากูเขาพูดว่าหมอผีนั่นแหละนะครับ คุณรู้ได้ยังไงว่าเราคือตัวซวย ถ้าเราเป็นตัวซวยจริง นะครับเราโตมาจนถึงอายุ13ปีเนี่ยหมู่บ้านทุกหมู่บ้านที่เราเดินผ่าน ไม่ชิบหายกันหมดเลยเหรอ แล้วมาที่นี่ก็ไม่เห็นจะมีอะไรชิบหายเลย เราแค่มาตามหาพ่อแม่เรา แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าเด็กที่เกิดปีนี้จะสร้างความเดือดร้อนสร้างความชิบหาย แล้วเด็กปีนี้ที่เกิดมาไม่ซวยกันหมดทั่วโลกเลยเหรอ คุณเอาความคิดผิดๆแบบนี้ มาใส่สมองชาวบ้านได้ยังไง ดากูก็ เอ่ยคำด่าว่า เห็นไหม มันเป็นเด็กปีศาจมันเถียงกู ที่นี่กูใหญ่ที่สุดทุกคนต้องมาปรึกษากูแต่มีมึงคนเดียวที่เป็นเด็ก แล้วก็มาก้าวร้าวกับกูมาพูดไม่ดีกับกู นะสักพักสิ่งที่โมทำก็คือ โมรวบรวมสิ่งที่ตัวเองได้รับการถ่ายทอดมาจากวายู นะครับ แล้วตัวของโมเองค่อยๆก้าวเดินเข้าไปหาดากู แล้วก็เอามือไปจับดากู เชื่อไหมครับมือที่ตัวของโมไปจับ ดากูรู้สึกเย็น แล้วดากูก็นิ่งไปเลย ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะหมอผีดากูเนี่ยปกติมันเก่งอ่ะมันสู้ตลอดเวลานะครับมันจับผีอย่างนั้นจับผีอย่างนี้แต่ก็ไม่รู้มันเป็นเรื่องจริงหรืออุปโลกขึ้นมา แต่สิ่งที่โมเอามือไปจับดากูดากูแข็งไปเลยครับ แล้วโมก็เลยพูดว่า คุณใช่ไหมที่คิดประเพณีนี้ขึ้นมา คุณรู้ไหมว่ามีเด็กอีกหลายคนที่ต้องจากไปจากพ่อแม่เขา เพราะคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องสูบและส่งไปลงนรกนั่นก็คือคุณ นะแล้วสิ่งที่โมทำ โมเนี่ยสวดคาถาอะไรบางอย่างเรียกว่าชาวบ้านแถวนั้นนะถึงขนาดตกใจว่าเด็กคนตัวเล็กๆแต่กลับมีพลังเสียงที่แบบ ก้องกังวาน บทสวดบทนั้นมันเป็นบทสวดที่เสียงแล้วก็ดังใหญ่ใหญ่ใหญ่เสียงดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นสักพักลมมันพัด เหมือนลมพายุหมุนบริเวณตรงนั้น เป็นเฉพาะตรงนั้นครับ ฝุ่นตลบไปหมดเลยณขณะนั้นครับตัวของดากูที่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น พอโดนลมเข้าไปร่างกายที่เป็นดากูปกติที่เป็นหมอผี มันกลับแปรเปลี่ยนสภาพครับ จากรูปลักษณ์ปกติ กลับกลายเป็นรูปลักษณ์ที่มีใบหน้าเหี่ยวย่น นะครับหน้าตาน่ากลัวมือเท้าเหี่ยวไปหมด เหมือนคนแก่นี่ครับถุงใต้ตานี่หย่อนลงมาเยอะเลย นะครับบริเวณคางนี่ก็ย้อยลงมาเลย ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเขาเห็นเขาก็ตกใจว่าเฮ้ย ดากูเป็นอะไรทำไมเป็นอย่างนั้น สักพักสิ่งที่ดากูพูดออกมามันเป็นเสียงคนแก่งอมเลย นะพูดออกว่ามึงอย่าไปเชื่อมัน มึงอย่าไปเชื่อมันนะ สิ่งที่มันทำมันไม่ใช่มึงต้องเชื่อกูมึงต้องเชื่อกู นะครับ แล้วโมก็บอกว่า คนที่เป็นปีศาจ ที่เป่าหัวชาวบ้านให้มีประเพณีแบบนี้ มันคือปีศาจยิ่งกว่า เพราะฉะนั้นจงเลิกซะในสิ่งที่เป็นอยู่ เพราะมีเด็กอีกหลายคนที่โดนกับเรื่องแบบนี้ แล้วต้องพลัดพรากจากพ่อแม่เขาไป หนูคือหนึ่งในนั้นที่รอดชีวิตมาแล้วหนูก็ไม่รู้ว่ามีเด็กคนไหนที่รอดหรือเป็นตายร้ายดียังไง แต่สิ่งที่หนูได้รับมา จากหมอผีเหมือนกัน แต่เป็นหมอผีที่ดี เขาไม่เคยเรียกเก็บเงินเก็บทองจากใครเขาช่วยด้วยใจจริง แล้วหนูได้รับในสิ่งนั้นมา วันนี้ถึงเวลาที่หนูจะเอาคืน เพราะหนูรู้ว่าต้องมีเด็กอีกหลายคนที่เสียชีวิตไป เพราะคำว่าโมมก หลังจากนั้นมาครับ ยายแก่ดากู ปกติก็เป็นร่างผู้ชายปกติอยู่ดีๆกลายเป็นคนแก่ง่อมหลังงอโค้ง นะครับชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ยืนดูกันแล้วก็พากันขับไล่อะนะกับสิ่งที่เป็นอยู่ว่าเอ้ยอยู่ดีๆมึงเป็นปีศาจนี่ว่ามึงมาหลอกชาวบ้านนะครับ ก็พยายามมันขับไล่นะครับ ยายแก่ดากูเนี่ยก็ล้มทั้งยืนเดี๋ยวล้มเดี๋ยวลุกเดี๋ยวล้มเดี๋ยวลุก นะจนโมมกเนี่ยนะครับเขาก็เลยบอกว่าชาวบ้านหยุดเถอะ นะเขารับกรรมในสิ่งที่เขาทำแล้ว หลังจากนี้เป็นต้นไป เขาจะได้รับกรรมในสิ่งที่เขาทำแล้วประเพณีนี้ ขอให้มันจบสิ้นในรุ่นของเขาเถอะ หลังจากนั้นมาน้องโมก็หันไปเจอพ่อแม่เขา นะครับ และสิ่งที่พ่อแม่เขาพาไปบ้านเชื่อไหมครับ เขายังมีรูปลูกเขา ในสมัยที่น้องโมคลอดเนี่ย ถ่ายติดข้างฝาไว้เลย แต่รูปนี้นะครับมันถูกซ่อนไว้ มีผ้าม่านคอยปิดไว้ แล้วคุณแม่เขาบอกว่า ทุกคืนที่นอนเขาจะเปิดผ้าม่านอันนี้ ไปดูรูปลูกเขาที่เป็นรูปลูกแดงอะ ตอนที่กำลังจะลอยน้ำไป เขาดูทุกวัน แล้วตั้งแต่นั้นมาเขาไม่เคยมีลูกอีกเลย 12-13 ปีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้เขาไม่เคยมีลูกเลย นะครับเขากลัวว่าลูกเขาจะเกิดมาเป็นแบบนี้อีก แล้วต้องลอยน้ำไปอีก 12-13 ปีที่พลัดพรากจากพ่อแม่มา วันนั้นน้องโมมีความสุขที่สุด เขาได้เจอกับคุณพ่อคุณแม่ที่แท้จริง นะครับเขาเชื่อเสมอว่าสิ่งนี้มันเป็นเรื่องงมงาย นะครับแล้วหลังจากวันนั้นเขาได้พาพ่อกับแม่ ไปขอบคุณวายูครับ นะไปขอบคุณวายู วายูก็บอกว่านี่คือโชคชะตาของเด็ก นะฉันเองรู้มานานแล้วว่าประเพณีนี้มันมีขึ้นจริงๆฉันเองก็ไม่อยากจะเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุง เพราะคนอื่นเชื่อกันหมดเลย ว่าวันนี้มันเป็นวันไม่ดี แต่ฉันเองเนี่ยครับเป็นหมอผีมาทั้งชีวิต ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องนี้ ฉันเชื่อเรื่องการกระทำ คนเกิดมาวันไหนก็ดีหมดทุกวัน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันนั้นวันนี้ครับ นะเกิดมาวันดีแต่สันดานไม่ดีก็เท่านั้น แต่เด็กคนนี้เป็นเด็กดีใฝ่ดี นะครับกตัญญูรู้คนรู้คุณ แทนที่เขาจะโกรธคุณนะ ที่คุณเอา น้องเขามาทิ้ง แต่เด็กคนนี้กลับไม่โกรธคุณ แต่เป็นโกรธคนที่นะครับสร้างเรื่องสร้างราวมาให้ทิ้ง นะครับ หลังจากวันนั้นครับ นะคุณพ่อคุณแม่เองก็รับ นะน้องโมเนี่ยไปอยู่ด้วย น้องโมเองก็เวียนไปเวียนมามาหาวายูบ้างแล้วก็กลับไปหาพ่อแม่มั่ง จนคุณพ่อคุณแม่ของ น้องโมเนี่ยครับมาทำธุรกิจในไทย แล้วก็นำตัวน้องโมเนี่ยมาเรียนหนังสือในประเทศไทย นะครับ หลังจากนั้นมาแอนนาก็ได้ฟังเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นเรื่องราวแปลกๆนะที่เกิดขึ้นเขาไม่เคยเชื่อเลย นะครับแต่ในใจของแอนนาก็ยังคิดว่า โมเนี่ยเพ้อเจ้อหรือเปล่า มันเหมือนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะเข้าใจอารมณ์ได้ สักพักครับตัวของโมเนี่ยเดินมาหาแอนนา แล้วโมก็ยื่นมือไปจับแอนนา แอนนาบอกว่าพี่เนตรคะ หนูเนี่ยตัวเย็นไปทั้งตัวเลย แล้วหนูรู้สึกว่ากระดิกตัวไม่ได้ และสักพักเนี่ยโมก็มากระซิบที่ข้างหูหนูว่า เชื่อหรือยัง แอนนาก็ทำสายตากอกไปกอกมาแล้วก็พยายามจะพยักหน้าแต่พยักหน้าไม่ได้ครับ สักพักน้องโมก็ชักมือออก แอนนาก็กลับมาเป็นปกติแล้วแอนนาบอกเชื่อแล้ว ฉันเชื่อแล้วโมฉันเชื่อแล้วโม ฉันเชื่อในสิ่งที่โมเป็นฉันเชื่อแล้วโม นะครับและนี่คือปฐมบท ของน้องโมครับ แอนนาบอกว่าเขายังมีวีรกรรมกับน้องโมอีกหลายเรื่องเลยครับที่เกิดในโรงเรียนเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวรอติดตามเรื่องราวของน้องโมและก็น้องแอนนานะครับคู่หูนะครับที่ใช้ชีวิตร่วมกันในวัยเด็กนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งผมเองเนี่ยชอบเรื่องแบบนี้มากนะครับกับอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเอ้ยมันล้ำกว่าคำว่าผีนะฮะ มันล้ำกว่าคำว่าผีเรามีความรู้สึกว่าน่าจะชวนแบบคืออยากฟังอะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามนะครับในเรื่องแรงสาป นะครับใน part ของต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเรื่องราวประมาณนี้ครับกับเรื่องที่3ที่ชื่อเรื่องว่าแรงสาปครับผม